เอาทำอะไรกัน
เฮ้ยจะถีบหน้าเหรอฮะเดี๋ยวตามแล้วเออไม่ตามเฮ้ยจะถีบหน้าเหรอฮะดูจะตามจะถีบหน้าเหรอ
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ออกเอาโทรศัพท์ออกเอาออก
เดี๋ยวดูคลิปก่อน
เอาเลย เอาเลย
ดูจะถีบหน้าอีกแล้วนะ
เอ้ย
ไม่เอา
ถีบหน้าอีกเลย
เปียกหมดเลย
เฮ้ยแตก
แค่นี้ก็เอา
ไม่เอา
แค่นี้ก็เอาแล้ว
เห็นแต่แฟนไม่มาทำตามแฟนกูด้วย
แค่นี้ก็เอา
พอเวลาคนอื่นพอเวลาคนอื่นแล้ว
โอ้ย อยากอยากให้พี่ด่วนเห็นคลิปนี้จังครับ
รอรอที่เกิดกำลังเดินทางมา
เฮ้ยยังแตกแตกเก่ง
นี่ครับ
นิดเดียวก็เอาแล้ว
เออนิดเดียวก็เอา
โอ้ยใจหายใจคว่ำ
หน้าแดงเลยไหม
พี่มูฟกำลังเดิน
ดินด่วนเห็นหน้าแดงเลยแหละ
เออที่จริงมันก็ปูอยู่
ว้าย เดี๋ยวดักเอ้ย เดี๋ยว อยู่นี่ อยู่นี่มีกี่หมื่นเนาะเอาเลย เอาเลย กี่หมื่นเนี่ย
เอางี้เอางี้ลากลงพร้อมกันอ่ะ
โอ้ยดัก อะไรรัดนะ
โอ้ย
ฮะ อะไรรัด ฮะ
เย้แล้วก็เอาอีกสักคนหนึ่งสิมั้งนี่
ตาตาตื่นแล้ว
แม่นี่ก็เยอะแต่ใส่กางเกง
ฮะ
ชูนินเจชูนินนะยิ่งเห็นชัด มันเป็นสีขาว
แค่อยากกินโค้กดิ
เสียนตังเปล่า
ดีนะใส่เกงยีน
ปลอดภัยสุดดิ
ดีนะใส่เกงยีน
มันมันหนาวหรือไง
สต็อป
เหลืออยู่คนเดียวเนี่ย
เร็ว
ก่งไงพี่เก่งไง
เก่ง มากองก่อนเร็ว
เปิด
เสียตินเนี่ยเรือคนหนึ่งเนี่ย
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
แต่พี่หน้าตื่นแล้ว
เจ็บตาอะไรยายไม่ได้มา
แม่ตังให้
พันพันแปดใช่ไหม
เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้ม
เอาไหม
เออ
เว้
รักกันรักกันแล้ว
ย เว้ยอะจุ๊บปากเหลียปากไง
คนลุก
ปาก
จริงๆอะไรจริง
อะไรสองคนเนี้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
ท็อป
เอาไหมเอาไหม
มี
เอาพี่เก่งอะพี่เก่งยกลงมาพี่เก่ง
เหลืออีกคนหนึ่ง
เฮ้ยโทรศัพท์ผม
เหลืออีกคนหนึ่ง
เรากลับบ้านด้วยกันเราจะไม่แกล้งกัน
ผมผมเห็นพี่มิ้มไหมผมเห็นพี่มิ้มบอกว่า เอามันเลย
เอามาเลย
มาพี่มาเอาไว้ดิเอาไว้ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันตรายกว่าลงน้ำอีก
เอาโทรศัพท์ไปก่อน
เด้อ
ออกออก ปวดตามากเลยไม่
เฮ็ดบาปแล้วหลาย
อย่าทำพี่มิมเดี๋ยวไม่มีอะไรกินนะ
ไง
เขาอิ่มแล้ว
สงสารคนเออสงสาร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 
เอาออกเนี่ยนะแนวหัดน่ะนะ
เอาไป
ใส่เกงเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้มันรัดนี่
ไข่ยัน
ไม่ใช่ขยานขยใหญ่ ใส่ยัง
เอ้าทำไมใครเลื่อนโต๊ะมา
โอ้ยมันไปหมดแล้วพี่เอ้ย
ลากไปไง
คนละ
ฮะ
ลากคุณนินไปเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
คุณนินจับโต๊ะมาเลย
เมื่อกี้ใครได้ด่าพี่ดิน
แล้ว สามแสนสี่แสนได้ไหมหกแสน
ผู้ใด
ช่างเหี่ยว
นี่แหละได้ด่า
ช่างเหี่ยว
วางให้เปียกเลย
ลำละหกแสนได้ไหมนี่ช่างเหี่ยว
ที่เศษ
สี่แสน สี่แสน
พี่เราจะซื้อเหรอ
ฮะ
พี่เราจะซื้อ
ไม่มีที่ไปเล่นหรอกปลาก็ตายหมดเลย เนี่ย ถ้าไม่ใช่อ่างแบบที่เขาเช่านะเขาไม่ให้ลงเลยนะเรือเนี่ยเขาไม่ให้ลงเลยปลาตายหมด
ลาตายหมด
ครับ ตายหมดเลย
โอกาสหน้าเจอกันใหม่เด้อ
ต้องเอาสอนในนกไม้น้ำหน่อย
โอ้ลืมไปเอาสติ๊กเกอร์ให้
เขาก็จะบอกว่า
เองเอาสติกเกอร์ยัง
เขาจะบอกว่า
กลับเอาสติกเกอร์ก่อน
ไม่ให้แล้ว ไม่ให้ช่างเอี่ยวเช่าแล้ว
สติกเกอร์
ไอ้ชอบไอ้นม
เอาสติกเกอร์ไหม ของของเสียตินบอก
ครับ
ของเสียติน
เอาไปติดเรือว่ะ
อยู่บนรถ เดี๋ยวไปเอาให้
เดี๋ยวแป๊บนึงมาเอาก่อน
ตอนนี้กำลังอันนั้นก่อน
ไอ้นมมาน้ำมา
กิจการจะดู
ดูไว้เด้อนู่นเลย ดูไว้เด้อยังเด็กอยู่เด้อนี่
ที่จริงผมก็ไม่มีปรุงหรอกครับ เพราะว่าอันนี้มันทำให้ผมมีปรุง
พาน้องเล่นไงครับ
ฮะ
พาน้องเลย
อ๋อ
คนดีมาก
ดูไว้เด้อ
แล้วผมก็ออกเอาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ใส่ชุดไม่ได้ใส่ชุด
จะว่ายน้ำไม่เป็น
เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเจ๊จ๋าอย่าลืม
ซุป
ถ้าพี่เอาผมลงผมเอาเจ๊จ๋าลงนะบอกให้
หงอย
หงอยเลยหงอยเลย
หงอยเหมือนไก่ต้มจ้า
หงอยเลยเออเออ
เนี่ยให้ตา
วับ
พูดทำไมหนาวมันกว่านี้อีก
พอแล้วเหลืออีกอยู่คนนึงกำลังตามมาอยู่
เดี๋ยวพี่บิมกำลังไปเอาอยู่
อย่าเพิ่งเปลี่ยน
พี่วุฒิ
ไปก่อน
นะไหนไหนอยู่นี่ไหม
เดี๋ยวกำลังมา
กระซิบอะไรกัน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้า
พี่วุฒิเราเอาแบบนี้เลยเออเราเอาแบบนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเลย
แบบกอยปีเลย
อย่า นั่นแหละจะยังยังไม่จบคลิปรอแกนั่นแหละ
เออ
เดี๋ยว
เอาไอโฟนมัน
เดี๋ยวพูดอะไรกัน
ได้อยู่
ปิดแล้วถ่ายเป็นช็อต
ใครจะมาใครจะมา
พี่ด้วน
มายัง
ฮะ
มายัง
ใครจะมา
อุ้ย
ภาพ
เล่าหายหนาวเป็นมอไซค์ชูชีไหมเล่าน้อง
ใครครับ
พี่เก่ง พี่แห้งแล้วพี่มา
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเด้อ
เย้
มาผมถือเองก็ได้
บอ
พี่เอา เอาพี่เก่งลงไหนอย
โอ้
แห้งแล้วมาเร็ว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 
ธรรมชาติอยู่
แต่ผมรู้สึกสงสารพี่พี่เก่งมาก หัวโขกกันดังไก่
โหโนโนเลยภาษาอังกฤษเลย no
นู้กินกับบางกิน
พี่ด้วนถึงไหนแล้ว
นี่เด้
โอ้ไม่ไหวผมไม่ค่อยสบาย
ทำอะไรกันน่ะ
ไม่สบาย
ผมไม่ได้เล่นน้ำแบบนี้มาหลายปีแล้วพี่เอ้ย
โอ้ย
อะไร
ไปทะเลอะกี่ครั้งแล้วที่ไปไม่ได้โดนน้ำเลยครับ บอกให้ตรง พี่พูดถึงไหนแล้วโทรหากันตัว เป็นผัวเมียกันยังไงเนี่ย เอา
เก็บอันนี้เลยนะ
น้องนนท์ปวดหัวแล้วคิดมาก ทั้งนนท์ใหญ่ทั้งนนท์เล็กนี่แหละปวดหัวด้วยกันเนี่ยเออ มีสองนนท์เนี่ยนนท์นั้นก็
เอาพี่เวฟสติ๊กเกอร์ล่ะ
นนท์นั้นก็ปวดหัวเรื่องความรัก อันนี้นนท์นี่ก็ปวดหัวเรื่องความรักเหมือนกัน ทั้งสองนนท์เลย เออก็จะดูนนท์ไหนหรอกดูใจนนท์ไหนไม่รู้
ไม่ได้ตามก็เลยช่วยติ
ได้กี่รอบวันนี้ มาดอก
ว่าเราจะได้เล่นสนุก
ดูเนี่ย ดูเลยครับ มือเหนียวมากเกาะโต๊ะลากไปด้วยนะ พี่นิน
ไม่ได้ลง
เอาไปหมดเลย
มันก็ก็มีเนาะ
มะนาว
เอาไปติดเจ็ตสกี
กิโล
ติดเลยติดเลย
กิโลหนึ่ง
เอาไปติดเลย
ประมาณนี้แหละ
เอา
สอง
กิโลไหนติดติดกี่เลย
เสียท็อปเข้าใจโยง
กิเลยเจ็ดสกีอ่ะ
ไม่รู้อะ รู้แต่ว่าเหงาทั้งสองนนเลยตอนนี้
อุ้ยแบบเหลือเท่าไหร่นั่นน่ะ
เออ อันนี้เราจะติดเจ็ตสกีอย่างที่เลยจะ
ตกใจ
โอ้
ได้
แล้ว
ทับแทบหมด
เออ
เอารถดัมซิ่งดินด่วนเลย
เออเอารถดำซิ่งดินด่วนไหม เอาไหม นี่อยู่
เอามา
อยู่บนรถผมอ่ะ
ด่าพี่ทิน
เดี๋ยวอ้อมดึงมาแล้วไป
จะเอามาเรือ
ไม่มี
เอาพูดทำไมหรอก
เอาก็ถามไง
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาสติ๊กเกอร์รถดันซิ่งด่วนเออ
วานอน
พญาวานอน โอ้โห เราเจอแล้ว เราเจอแล้วทีนี้ไม่ต้องไปตามหา เออ
หัวต่ำมันนั่นจ้าบัน
เออ หลังจากที่หัวโขกกับพี่เก่งกลายเป็นอีกคนหนึ่ง
มักไม่คิม
ลิงลิงลิงเขาบอกนะ
เด้อ มักไม่คิมเขียวตาย
อย่าทำอย่าทำมันเหมือนเกินไป มันเหมือนเกินไป
โอ้ย
เอ้ยเป็นแผลเลยอ่ะ
เอ้ยลีว่ะ
เฮ้ย ได้แผลเลย
ไหนดูหน่อย
อี
ไหน
โดนเต็มเต็มๆเลย
ทางกระสีเลย
ไหน
สามสีเลยอุ้ยเต็มเต็มๆอุ้ยจริง้ๆอ่ะ
อู โอ้
พี่หาอะไรมาพันก่อนวะหาอะไรมาพันแผล
ได้แผลจนได้
ได้แผลจนได้
โอ้
เจอไปให้ผัวแม่
เก็บของอยู่
เอาบักพริกใส่โหลดเมียค่ะสิว่าอาหลีละ
มีพลาสเตอร์พี่กู้ภัยเขาต้องมีทุกอย่าง
เมีย
กู้ภัยเอาแล้วได้ได้แผลแล้ว
เมียบอกว่า เมียบอกว่าตำบักพริกใส่โหลด
เออ ได้แผลแล้ว
โอ
ทำเองเก็บ้เองครับเล่นเองครับ ต้องวิ่งแล้วทีนี้ต้องวิ่งแล้ว
โอ้
ต้องวิ่งแล้ว
ไปแล้ว
วิ่งแล้ว
ไปที่ไหนก็ได้แผลทุกรอบ
จริงนะ
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะครอบครัวโทหนึ่ง
แผลใหญ่เนี่ย
มีความสุขค่ะวันนี้
เออโดนไอ้นี่ไงเนี่ยนี่
นี่เก็บไม้ไม่มี
เนี่ย โดนไอ้นี่เลย
เด็กๆก็เล่นน้ำ
ยกขึ้นพอดีอะ
เอ้ยเด็กก็คือเด็กเนาะ
แกล้งน้องพี่นบ
เล่นจน เล่นจนได้บริจาคเลือดช่างเดียวเขาบอก เล่นจนได้บริจาคเลือด
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ